ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆนกกระจิบนกกระจอกร้องเยอะบ้านของคุณแม่ค่ะ คุณแม่ทำตามหน้าที่ทุกวันค่ะ วันนี้คุณแม่มีชุดยาวชุดแสกนะคะ ช่างเขามาส่งเมื่อกี้นี่ค่ะ ไอ้นี้ไซส์ 42 ค่ะ รอบอก 42 นะคะ เป็นชุดยาวค่ะ เป็นชุดยาวชุดเดรสชุดแสกค่ะ ผืนนี้เป็นผ้าใหม่เลยนะคะ ค่ะ ผ้าใหม่คุณแม่ก็ขายอยู่ที่ราคา1,800 ไอ้1,500เหมือนกันนะคะ ค่ะ เป็นผ้าใหม่ค่ะ ผืนนี้นะคะ เป็นผ้าใหม่ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ เป็นชุดใหม่ผ้าใหม่นะคะ ค่ะ เป็นชุดยาวชุดเดรสชุดแสกค่ะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ มีกระเป๋าข้างสำหรับพกเงินหมื่นเงินแสนขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็ค่ะ พกกระเป๋าเงินพกโทรศัพท์ได้ค่ะ ค่ะ เก็บของได้เยอะนะคะ เพราะว่ากระเป๋ามันลึกค่ะ ราคา 1,500 บาทนะคะ ผ้าผืนนี้เป็นผ้าใหม่นะคะ ค่ะ กลับด้านหลังนะคะ ค่ะ เขาจะเก็บตัวนั้นบ้างค่ะ คุณแม่ไปซื้อตามบ้านก็คนนี้ขายให้ชิ้นหนึ่ง คนนั้นขายให้ชิ้นหนึ่ง คุณแม่ก็ซื้อมาแล้วก็คุณแม่ก็ เก็บค่ะ เก็บสะสมไว้นะคะ แล้วก็ค่อยมาให้ช่าง ค่ะ ต่อเติมกันออกมาเป็นชุดยาวชุดแสกค่ะ ไซส์ 42 ค่ะ คือไซส์ 42 ก็คือเป็นหน้าอก 42 นั่นแหละค่ะ ค่ะ ก็รุ่นคุณแม่ใส่นี่แหละ 42 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ ชุดยาวชุดเดรสชุดแสกนะคะ ค่ะ ทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ เป็นชุดยาวนะคะ ผืนนี้เป็นผ้าใหม่นะคะ แต่ว่าคุณแม่ซื้อค่ะ บ้านนี้เม็ดหนึ่ง บ้านนี้เม็ดหนึ่ง คุณแม่ก็เก็บสะสมไว้ แล้วก็พอเสื้อตัวหนึ่งคุณแม่ก็ ค่ะ คุณแม่ก็มาให้ช่างเขาตัดให้นะคะ ค่ะ นี่ก็ไซส์ 40 ค่ะ แขนค่ะ แขนครึ่งนะคะ ค่ะ ผ้าไม่มีตำหนินะคะ ส่วนไหนที่มีตำหนิช่างเขาก็ตัดออกค่ะ เขาก็มาต่อกันค่ะ ค่ะ ถ้าผ้าชุดยาวชุดแสกจะออกลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะว่าใช้ผ้า2ผืนค่ะ ค่ะ ผ้า2ผืน ไซส์ 40 รอบอก 40 นะคะ เบอร์ L ค่ะ ค่ะ บางคนก็ใส่ 40 กับ 42 ด้วยกันได้นะคะ เพราะว่าชุดพวกนี้มันจะไม่รัดรูปค่ะ ค่ะ เป็นชุดปล่อยยาวค่ะ ใส่แบบสบายค่ะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ ใส่แบบสบายนะคะ ค่ะ ชุดบางท่านก็ถามหาสีฟ้า สีเหลือง สีอะไรไปทุกอย่างนะคะ ค่ะ แต่คุณแม่บอกเขาไปแล้วค่ะ บอกว่า ชุดแสกชุดยาวนี้ค่ะ มันมาจากผ้ามือสอง เราไม่ได้เลือกผ้าเป็นชิ้นมาตัดนะคะ ค่ะ ผ้ามือสองนี้คนเก่าคนโบราณส่วนมากท่านจะชอบทำสีเม็ดมะขามและสี เป็นสีคลั่งค่ะ คนเก่าคนโบราณจะทำเป็นสีแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาเป็นผ้ามือสองมาเป็นผ้าเก่ามันก็ออกลักษณะสไตล์สีเม็ดมะขาม สีแดงคลั่งแบบนี้แหละค่ะ มีเขียวมีเหลืองมีแดงปนกันแบบนี้นะคะ ค่ะต้องใช้ผ้าสองผืนค่ะ ค่ะถ้าเราอยากได้เป็นสีโทนสีฟ้าสีเขียวสีอะไรไปแบบนั้น ให้เราซื้อผ้าค่ะแล้วก็ฝากคุณแม่ตัดค่ะซื้อผ้าที่คุณแม่ขายราคา800-900ค่ะท่านอยากได้สีแบบที่เราถูกอกถูกใจของเรานะคะ ค่ะช่างเคยลูกค้าเคยสั่งอยู่ค่ะเอาไซส์เท่านั้นเท่านี้แต่คุณแม่ไม่ทำตามค่ะ ค่ะสั่งให้ตัดให้ด้วยค่ะไซส์40ไซส์44 46แบบนั้นค่ะ คุณแม่ไม่ทำตามที่ไม่ทำตามคุณแม่เคยตัดออกมาให้แล้วค่ะพอยกให้ดูแล้วส่งภาพให้ดูแล้วว่าไม่ชอบสีค่ะก็เลยคุณแม่ตัดปัญหาข้อนี้ออกไปเลยค่ะ ค่ะท่านไหนชอบสีไหนก็ทักคุณแม่มาเลยค่ะเวลาคุณแม่หยิบยกขึ้นแบบนี้ค่ะ ราคา 1,500 บาทค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะชุดยาวชุดเดทชุดแสกค่ะ ค่ะมันจะยาวไม่ถึงไอ้ตาตุ่มนะคะค่ะที่ข้อเท้านะคะ ค่ะมันจะเป็นอยู่ที่ผ้าค่ะผ้าบางผืนก็ถึงบางผืนก็ไม่ถึงนะคะแต่ความยาวได้ค่ะใส่ไม่สูงไม่ลอยนะคะ ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะมีแต่ ผ้าเกรดดีๆนะคะคุณแม่มาตัดให้นี่ค่ะนี่ก็เป็นผ้าใหม่นะคะ ค่ะผ้าใหม่คุณแม่ก็ขายในราคา 1,500 บาทนะคะไม่ได้อัพไม่ได้ขึ้นนะคะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่จะขายในราคารวดเดียวเลยค่ะ
อืม
ไซส์ อันนี้ช่างเขาเขียนไว้ข้างในไซส์42ค่ะ ค่ะหน้าอก 42 คือไซส์ 42 คือรอบอก 42 นะคะเพราะว่าบางท่านก็ถามว่าช่วงล่างเท่าไหร่เพราะว่า ผ้าพวกนี้เขาจะตัดบานลงไปข้างล่างเรื่อยๆค่ะตามสะโพกของคุณไอ้ข้อสะโพกนะคะเพราะว่าผู้หญิงเราผู้หญิงไทยเราจะเป็นมีสะโพกค่ะต้องช่างเขาก็ต้องตามลำดับจำนวนค่ะ เขาก็ต้องบานลงตามสะโพกนะคะ ค่ะเล็กแล้วก็ใหญ่ลงไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะเป็นผ้าใหม่เลยนะคะผืนนี้ก็เป็นผ้าใหม่ค่ะ ค่ะเป็นผ้าที่ยังเกรดดีเลยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะไซส์รอบอก 42 ค่ะ ค่ะ 42 43 ใส่ด้วยกันได้ค่ะ ค่ะใส่ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะไปทำบุญค่ะทำบุญไปช่วยงานบุญงานวัดงานแต่งก็ใส่ไปก็สวยนะคะชุดนี้ค่ะแบบว่าเราจะไม่ต้องไปวิ่งหาเสื้อตัวไหนที่มันพอดีกันแมทกันค่ะเพราะว่าเราใส่ชุดเดียวไปเสร็จพิธีเลยค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะไซส์42คอปีกนกค่ะช่างเขาก็ ถ้าลำเลียงตัดออกมาส่งคุณแม่แบบนี้ค่ะเรื่อยๆค่ะเพราะว่าคุณแม่ก็ส่งช่างเป็นเที่ยวเป็นเที่ยวค่ะ ค่ะก่อนที่จะได้แต่ละตัวก็ หลายวันค่ะ ค่ะช่างก็มีหลายคนนะคะ อันนี้ก็ไซส์42ค่ะเห็นช่างบอกว่า ถ้าจะตัดไซส์44มันไม่ถึงถ้ามันยาวไม่ถึงค่ะ บางทีก็ผ้าที่เราไปซื้อตามหมู่บ้าน มันจะไม่ถึง2เมตรค่ะถ้าตัวไหนผืนไหนถือเต็ม2เมตรถึงตัดไซส์44ได้ค่ะช่างเขาบอกแล้วค่ะบอกว่า คุณแม่ผ้ามันไม่ถึง2เมตรมันตัดไซส์44ไม่ได้มันจะอยู่ที่เมตร80เมตร90มันจะได้อยู่ไซส์42กับ40ค่ะถ้าตัวไหนผ้าเต็ม2เมตรถึงได้ ไซส์44 46ค่ะมันเต็ม2เมตรกว้างใหญ่ กว้างใหญ่ ไซส์ไอ้ผ้าเต็ม2เมตรทั้งสองฝั่งนะคะฝั่งนี้ก็2ฝั่งนี้ก็2ค่ะถึงตัดผ้าไซส์40 45 46ได้เขาบอก44ได้นะคะ เพราะว่าคุยกับช่างแล้วช่างมาส่งเมื่อกี้เขาบอกว่า คุณแม่ ไม่ได้ไซส์44นะเที่ยวนี้นะคะพอไอเขาบอกว่ามัน ค่ะมันจะ ค่ะผ้ามันไม่เต็ม2เมตรนะคะสองฝั่งนี้ค่ะถ้าเมตร90เมตร80จะได้ไซส์42ค่ะ เราก็เชื่อ ช่างนะคะเพราะว่าเขาเป็นช่างค่ะ ค่ะเป็นสีเม็ดมะขามค่ะสวยนะคะค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ
ไม่ใช่
ค่ะสวยนะคะ ค่ะทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะวันนี้ได้ชุดยาวชุดเดทชุดแสกมา5ชุดค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ค่ะไซส์42ไซส์42มีอยู่4ชุดนะคะดูไปแล้วมี4ชุดค่ะ ค่ะ42มี4ชุด ค่ะนี่ก็42นะคะมีอยู่4ชุดค่ะ ค่ะมันมี5ชุดเขามาส่งมาได้42 4ชุดได้40ชุดหนึ่งนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะชุดเดทชุดยาวชุดแสกนะคะเขาเรียกชุดเดทค่ะถ้าบ้านคุณแม่เรียกชุดแสกค่ะแล้วแต่จะเรียกนะคะอยู่ที่ความสะดวกของเรานะคะเรียกได้2คำค่ะเดทแล้วก็แสกค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ มาจากผ้ามือสองค่ะ ราคา 1,500 บาทค่ะทักคุณแม่มาได้นะคะท่านจะเอาไซส์ไหนค่ะก็ทักคุณแม่มาค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะชุดยาวนะคะ ค่ะสวยมากค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นคอปีกนกค่ะ ค่ะช่างเขาตัดอยู่เรื่อยๆอยู่นะคะเดี๋ยวเขาส่งมาตามลำดับนะคะ ค่ะสวยทุกผืนค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวยๆทุกท่านค่ะ